สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนนะครับซ่อน การติดตามนะครับของแอป ไลน์ กันนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของว่าเอ๊ะ ไลน์อัปเดตใหม่นะครับมันจะขึ้นว่าเราติดตามใครบ้างเนาะ ก่อนแรกนะครับเข้าที่แอป ไลน์ นะครับ แอป ไลน์ นะ โดยปกติเราเราจะอยู่ที่หน้าแชทนี้นะฮะ ก็เข้าไปที่ด้านล่างนะครับ ไทม์ไลน์นะครับ แล้วจากนั้นนะครับเลือกตรงด้านบนนะครับมุมขวาบนเนี่ยนะครับที่รูปเรา อ่า ด้านล่างคุณจะเห็นว่านะครับมันเขียนว่าตั้งค่าไทม์ไลน์นะครับให้กดที่ตั้งค่าไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็นะครับ ในหน้าของไทม์ไลน์นะครับจะมีเมนูชื่อว่าตั้งค่าการติดตามนะครับกดที่ตั้งค่าการติดตาม เสร็จปุ๊บนะครับ ไอ้ตรงคำว่าแสดงข้อมูลการติดตามตรงนี้นะฮะแสดงข้อมูลการติดตามให้เอาออกนะครับ คนอื่นก็จะไม่เห็นว่าเราติดตามใครบ้างนะครับ ก็เป็นวิธีที่ซ่อนความเป็นส่วนตัวอย่างหนึ่งเนาะ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับก็ back ออกมานะครับ back ออกมา ไปหน้าแชทปกตินะครับโอเคครับ ประมาณนี้ครับในการ ซ่อนการติดตามนะครับของเราขอบคุณครับ